แม่มี เพิ่น จ๊ะเอ๋ ป้าลุง มาบัดนี้ มาเอาลิงใส่กระโปรงก่อน ลิง แม่มีติ <laughs> ย่าน มีเจ้าผู้เดียวแล้ว ฮู้ชื่อแม่เจ้าอันนี้ ทูจ้าก่อน ทูจ้างามก่อน โอ้โห หลานเอ้ย อ่ะ แม่มีเด้ อย่าไปใกล้ได้ ย่าเจ้าฮ้ายเด้ฮะ
อย่ามาเด้อ อย่ามาเด้
อ อย่าไป เบิ่ง อาเว้านะ มันก็อยากซอยแม่มันคือกัน แม่จ้อย มันก็อยากซอยคือกัน
ปวดแขนปัดนี่
มันก็อยากซอยคือกัน พู้น พู้น
ถือหลายมันผูกไปเลย
พู้น มันก็อยากซอยคือกัน พู้น เอาก่อน สิซอยตีแม่มันนะบัดนี้
ให้ฮ้องแม่จ้อยแม่มี
<laughs> แม่มีติ
ให้ฮ้องแม่มีเด้
มี
ฮ้อง ฮ้อง ฮ้องหลายๆ บอกดีๆ เสียม เสียมเด้อ เสียม
เขาฮ้องแต่แม่จ้อย เพิ่นฮ้องแม่มีติ
อย่าขุดในใด อย่าขุดอะ ไปขุดไป เออ หานก นก นก นก
เฮ้ย
หอมนะ เออ
หอมได้ ครีมทาหอม ครีมทาผิวมันนะ
อย่าไปซื้อบุญเพื่อเลย นี่ง่ายใส่กระโปรงบ่ มี มาคือเสี่ยวแท้
ใช่มีนะ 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 บ่แม่น พูน พูน สิมาซี้ใช่อา มากอด กอดค่ะ มีสิ
ห้องแม่เหรอ
อย่าใกล้ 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 ย่าเจ้าอย่าให้นะ
อ้าว หุกกบจักเฮ้ย นี่ฮะ
อับ อับ
เนาะ
อับ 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 อับ
กบมันนั่งอีเล่อยู่จ้ะ เบิ่งหาเบิ่งแม่สิเขีย
จาน แม่เจ้า แม่เจ้าหากบหาเขียดแล้วบัดนี้
เบิ่งหา
นะลูก นก นก เห็นบ่นกนะ เห็นบ่นกนะ เด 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 มันบินขึ้นอยู่แซว เห็นบ่ หั่นน่ะ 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 มันยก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 อยู่ หั่นน่ะ หั่นน่ะ เห็นบ่ หั่นเด ฮะ มีหยังมอง มีหยังมอง ฮะ ฮะ ไปยัง ไปยัง ไล่นกบ่ ไล่นกบ่ หืม บอกเข้ามาทางนี้ ออกย่างออกทางนี้ แม่จอยขุดกระปูเทิงแล้ว พุ่นพุ่น ไปไป กระปู กระปู กระปูใหญ่ กระปูใหญ่ผู้ ปูใหญ่ กระปูใหญ่ โอ้ แม่จอยขุดกระปูใหญ่ขึ้นมาเลย ถ้าเบิ่งเด้อมันเฮ็ดย่านเด้อ อื้อ อยู่เลย เห็นบ่นี่ลูก แม่จอยซับเลย กระปูหลังอ่อน กบหลังแข็ง กระปูหลังอ่อนนะ ตัวแม่ซับจอย เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังนะ มันในจอย ตัวไว้มันเฮ็ดหยัง มันสิย่อตีนมันเหยียบได้ เบิ่ง นี่กระปู กระปูสิกัดขานะ
ย่านเด้
เฮ็ดยกตีนแงบแงบแงบ ปู ปู ปูอีหล่ามากินได้ลูก นี่
ใช่แล้ว ใช่ จับหลังมันเลย
แม่จอยซับเลย
มันได้ยามนี้เนาะ แจ่วกับ
ปีหน้าหาแจ่วกินกับผักกาดเนาะ ผักกาดนั่นก็ปลูกไว้เนาะ ยังลูก ยังลูก ฮะ ปู
ปูแล้ว
บอกอานะ อย่าเหยียบมันเด้อลูกเด้อ
เรื่องหัวเพื่อนของเฮ็ดบดบ่ได้ออกบ่
บ่
อย่าจับมันลูกอะ
ไม่ไว้กะเฉย
กล้ามมันออกเลย
หยอกไม่จอย หยอกไม่จอย
เฮ้ย เฮ้ย
หยอกไม่จอย
กล้ามมันออกแล้ว ป้าลุงเอ้ย อย่ามากล้ามมันปักกันเนาะ
ตายแล้ว
มันจะตาย
ไม่จอยชอบหลังมัน
เฮ้ย ญาติ
ไม่จอยญาตินะคะลูก
ผู้ลุกลุกลุกลง ผู้ลุกลงท่อ ไปลูกไป
ผู้ไปให้แม่จอยขุดอยู่ผู้ หูใหญ่ อยู่ตะลุกผู้
มันบ่เด่นกะยา มันสิเปื้อน มันสิคาว มันตายแล้วนี่
ไปให้แม่จอยขุดกบผู้ไปผู้
ไปไปไป แม่ขุดให้ไป
ผู้ไปขุดผู้ลูกไป บังกว่า โอ้ย
มาพี่
ไป ย่าเจ้ายังให้นะ
มาพี่ แม่จะขุดให้นี่ มา มา มา
ไปผู้ ย่าใส่สวรรค์ให้ได้นี่ <laughs> ปู ปู ผู้ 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 ไปหาน้ำแม่จอย ผู้ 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 ทางน่ะ ตะลุกนะ มันแห้งเลย ตอนแรกก็พอได้ภาพย่างย่าง ไป ไป ไปเบิ่งเขียดไป เบิ่งเขียดไป แม่จ้อยงัดนี่ เห็นเลาะเขียดนี่ อัน นี่ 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 นี่กะปูน้อย อย่าเด้อ เด้
ใช่
เด้
บ่มีเขียดเนาะ
มีแต่กะปูน้อย มานะแม่ มานะแม่
บ่มีดอก บ่มี
นาวะ
มีก็ฮอดบ่มี
มานะแม่ นาวะ
แมงวันก็บ่มี
มานะแม่ แม่แสก็มี มีแต่อยู่พู้นน่ะ อยู่เสาพู้น เออ ผักกะแยงเลยน่ะ ผักกะแยง มีแต่อยู่ใน
ไปขุดเฉาะทางลงให้พ่อบุญนะ
ไปไหมลูก มียังเดี๋ยวนี้พู้น มีก็ไปพู้น เออ มีไปพู้นแหละพู้น อย่าจับ มันเปื้อน เพิ่นก็สิงัดไม้แล้ว โอ้ย โตเท่ากระปอมเฮ็ดอยากงัดไม้ ไปหาแม่จ้อย แม่จ้อยขุดแล้วพู้น ไป อย่านั่งนะเฮ้ย โอ้ย เห็นไม้อยู่ใส่บ่ได้เนาะ ใบก้นนั่งรถ นางงามเพิ่นนี่เนาะ พู้นน่ะ ไป มันสิเปื้อนชุดนะ บ่ยอมอีกได้ <laughs> เห็นไม้แล้วย่าง ย่างว่าละใบก้นนั่งรถ ไปหาแม่จอยไป แม่จอยขุดทาง ตกแรง มาพี่ มาทางนี้ มาทางแม่จอยพี่ ย่างให้มันถืกแน่ กระดักกระดักหลาย ไปสิลงไปย่างหม่องเป็นห้องนะบ่ อีหล่าเอ้ย อีหล่าคำแพงเอ้ย พูด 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 โยกก็โยกใหญ่ขนาด พูด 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 โอ้ย จะแม่นเนาะ ห่าน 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 ย่างก็ดีกว่าเฮ้ยนะ มีแต่สิไปหน้านี่ มาทางนี้ สิไปยังทางนั้นนะ <laughs> มีแต่สิไปหน้าเลย หมุนไปยังป่าดอน <laughs> แซ่บอยู่ว่ะ
น้ำ น้ำลูก น้ำเปื้อน น้ำเปื้อน น้ำขี้ตม ให้ขี้ลง
น้ำ น้ำ
น้ำ น้ำ ไป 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 มาเฮือนเฮา ไป เออ มาเฮือนเฮา ไป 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 หันหน้ามา หันหน้ามาพี่
น้ำ น้ำ ไต่ไม้ ไต่ไม้มา มาพี่ลูก มาพี่
บ่สิลงจมมาซะ
<laughs> เอ้ย วาดเลย กูเลยยอมมึงเลย
อย่า อย่าติ
เออ ยอม
อย่าอะไร ลูกสิลงขี้ตมมาสิอย่า
เพิ่นบ่ให้จับเพิ่นนะเนาะ อย่า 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 อย่า
แม่เอาไปไว้นะ
ไป แล่น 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 แล่นนำหลังแม่จ้อย <laughs> พอ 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 พอได้ อันนี้ขวด ถ้าลงไปขุดกะปูพุ้นเด้อ อัน หน้านี่ย่อย นะ จ้อย จ้อย เป็นควายน่ะ บ่ นี่ได้อยู่นอกอยู่ได้ น่ะ หูมัน วัน เออ จังก็บ่แม่นน่ะ เออ หูมันไปทางนั้นแหละ เด้น่ะ ระวังด้ามเสียมถืกหัวลูกเด้ งามันหายจัง
ปอนได้สิหายคนนี้
น่าตัวแม่คักแท้ เอาออกกามัน เออ ปล่อยมันแล่นมัน
เอาดู
พูพูพูมันไปละ
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไล่ไปนี่ โอ้ย ได้ของเล่นให้หลานละ <laughs> บ่ได้ย้านบ่ลูก อีหล่าบ่ได้ย้านบ่ อ๋อ มันสิเข้า อ๋อ อ๋อ มันสิเข้ากัดคนเนาะ กัดอีโมะคนนะ เออ บ่ได้ย้านบ่ลูก เนาะ เอามาพี่ นั่น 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 ไป เป็นไง จับเอานะแม่ แม่มันไล่หลังแล้ว เอา
เอากะปูมาได้ไหม
เอาแน่กะปูนี่ มาเอานะแม่ แจงแจะหันแจงแจะนี่อยู่ จับมาลูก
บ่ได้ย่านบ่ได้
ขนาดกระปูไปเป็นที่มันยังบ่ย่านเนาะ เบิ่งแน่ จับตีนมันหิ้วเฉย มันเฮ็ดผล
ใช่ ถ้าว่าเอาก้ามมันออกแล้วป้าลุงเอ้ย
ออกแล้ว เฮาก็ฮู้อยู่เนาะ บ่เอาออกผู้ใหญ่ก็ยัง บ่ จะเอาไปถิ่มให้ยัง มันก็สิเอาไปถิ่ม คือตัวถิ่มในจอย ตัวโยนเข้าไปในมันก็สิเป็นตัวแม่เขาช่างฮะ
ให้ไอ้ผ้าจี้กินไป ไอ้ผ้าอยากกินไป เอาไปให้ไอ้ผ้าไปลูกไป ใช้ผ้าเลย เอาไปให้ผ้าไป
น่ะ น่ะ บัดนี้ วัดเท่านั้น
น้อยดิน ดินมันดื้อใช่ปะ
โอ้ อยู่ตอนแลนตอนแลนไป มานะแม่ เอาไปใส่นะ
ไปนี่ ไปได้ตัวเองเอาไปอยู่ ที่ให้เอาไปนี่ ผู้ลึกลง ผู้ลึกลง ผู้
นะ วันไตวัน
โอ้ มันเข้ากระโปรงแล้ว เข้ากระโปรงแล้ว
วันไต
เอา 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 เอา
ขี้เดียดได้เฮ็ดย่าน
มันสิไต่กระโปรงเอา มันสิเข้ากระโปรงเอา เอา
ขี้เดียดว่าได้คือเฮ็ดย่านนี่ ไปเอากระปูให้พาจี้กินไว้ เนาะ
มาพี่น่ะ ไปหาไอ้ผ้าไป
ไปเอาให้ผ้าไป ให้ผ้าจี้เด้อ
เออ ไปหาไอ้ผ้า ไปหาไอ้ผ้า ไปพุ่นน่ะ ไอ้ผ้าอยากได้ไป ปูในโดะ
อย่าเฮ็ด
ไป ไปล้างมือไป
สาเขียดน้อยแล้วบัดนี้นะ
ไป ไปล้างมือ ไป ไปล้างมือ น้ำกระซ้ำไป ไป เอาไปให้ผ้าไปกระปูไป ให้ผ้าพุ่นน่ะ ผ้าอยากได้พุ่นน่ะ
ให้ผ้าจี้กินเด้อ จับมานะแม่ ถือบ่ฮอดนะ เอาไปแล้วบ่นะ บ่เอาบ่กระปูนี่ บ่เอาบ่กระปูนี่
บ่เอาก็ย่างมาโลดลูก ย่างมาโลด มาล้างมือนี่ ล้างมือกระซ้ำนะ เอาไว้ มาล้างมือไว้
ไป ไปล้างมือใช่ไป
แม่ไปจกปากนะคะ
โว้ย ไป
มาไว้แล้วมันจกปากจกคอนะคะ เริ่ม เริ่ม เริ่ม
น่ะ กระปูอยู่พี้ เจ้าสิไปใส่ ไปล้างมือใส่ไป
นี่มาล้างมือกระซ้ำนะ ไป นี่มาล้างน้ำ
ล้างมือ ไปล้างมือบัดนี้ ไปละ ล้างแล้วหลานกู ล้างแล้วบัดนี้ เอา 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 ล้างแล้วหลานกู โอ้ โอ้ บัดนี้ เอา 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 เอา
แม่นนะ บ่แม่นย่างอันนี้
ย่าง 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 เอา เอา เอา
น้ำ เอา มาลูก
เอา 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 ไป ไปล้างมือ ล้างมือ
นี่น้ำนี่
ล้างมือ
ล้างมือแล้ว
ไปล้างมือนะแม่จอย มักได้เหรอเจ้า
เอาไว้
เดี๋ยวกำลัง
แม่ใส่สบู่ให้เนี่ยไป
กำลังยืนเบิ่ง
เออ หนาวบ่ อยากดิ้นบ่ หนาวไหม
มาเกาะขาไว้
มาพี่
มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้
แม่สิไปดิ้นสายยาง
ล้างมือ เออ
เอาใส่สบู่ก่อน
มันก็ฮู้จักมันล้างมือพุ้น
ถูสิ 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 ถูสิเด้อ ล้างมือก่อน เอาล้างก่อน จุ่มลง เออ เอาจุ่มลง
จุ่มได้สิเบียขึ้นแล้วบัดนี้ หา
ล้างคักๆ ในมือนะ แล้วบัดเอาเข้าปากนะคะ
จุ่มแล้วก็สิบ่อยากอันนั้นแล้วบัดนี้ หา เดี๋ยวก็เปียกอีกแล้วนี่
เสื้อเปียก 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 อุ้ย เสื้องามเปียกเลยค่ะ
ไปบัดนี้
ไป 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 ไป
หาเขาเงียงแสงแท้
เช็ดใส่อาเลย
โอ้ มาเช็ดใส่อาบ่เนี่ย คัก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 
เช็ดมือเนี่ยอะ
คักคักคัก
นี่ นี่ลูกนี่
ยังนะ สิไปหาเช็ดใส่เสื้อเขาบ่นะ
เช็ด เช็ด เช็ดก่อน เช็ดก่อน
ไปหาเช็ดใส่เสื้อบ่นะ ฮะ หาเช็ดใส่เสื้อบ่นะ
นี่ว่านั่นครับ
แห้งอยู่ วันนี้แดดอยู่ 2 อาทิตย์ยังเอาขึ้น ผ้าห่มเพิ่น เออ หอมเพิ่นว่า หอมบ่วะ เป็นคิวกุ้มกุ้ม หอมบัดนี้เพิ่นว่า
เก็บไหมลูก ใส่แขนเจ้าหล่นนะ ตากผ้าอีหล่าเด้อ
เดี๋ยวเด้อ เงียบทั้งเงียบอยู่ แม่ตู้จอยเฮาโดนจักเป็นได้ใดเนาะว่า อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ เงียบไปเลย จักเป็นจังใด หายเงียบเลย ตู้จอยเฮาบ่ติดต่อมาเลย
ตู้บ่ว่างเลย
ตู้เฮ็ดงานหลายบ่ ตู้บ่ว่างบ่ ตู้จอย นะลูก ไปใช่นะ ไปเบิ่งเขางามบ่นะ งามดีเนาะ เขาเราเนาะ ปีเนาะ คักกะลี
ล้างมือทีนี้
เบิ่งเขาอีขาวก่อน งามงาม กำลังสุกสรุอยู่ สุกพอดีเกี่ยวได้เนาะจอย
พอดีเกี่ยวได้นี่นะ เกี่ยวก่อนกูนี่นั่น อู้
นี่
เกี่ยวเนี้ย
คักกะลีเขาเรานะ นี่นี่ หญ้าก็มันจะมีเนาะ
ช่วยอยู่
มึงเนี่ยตัวมันเอาข้าวเจ้าไปย่างนะ
จ้างเกี่ยวก็ได้ เกี่ยวเองก็ได้ เขา
มึงเนี่ยค่ะ ข้าวเจ้าไปย่างนะเนาะ เจ้าแดง เห็นบ่เราเกี่ยวนั่นเท่าไหร่ สองมื้อหนึ่งบ่
มาจ้างในอ้วน
จ้างบ่
มื้อ 150,000
โอ้ ว่าแล้วเรา ถ้าเราบ่มีคนเราก็จ้าง
ลูกสาวเราไปหาเงินอยู่แล้ว
เออ ลูกเราผัดมีลูกน้อยบัดนี้
นั่นคือสิแม่นข้าวเจ้า ข้าวเจ้าแดงจ้ะ
เออเนาะ คืออยู่นะ ข้าวเรางามเลยปีนี้นะพวกนี้ ผู้ให้เอาซิ เป็นนำกันลงไปดำได้ ข้าวงามเลยปีนี้
จำเขาขี้ได้แล้ว ติในอ้วนนะเนาะ
ข่อยบ่ลงได้ปีหน้า ยามมันขี้ได้
เออ เรื่องมันคงไม่ตู้ชุกบ่แล้วก็ชุกเต็มสลุเลย
แม่นละ
มักสีดาชุกจักนะหาเนาะเฮ้ยเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่า
เว้าช่างปากหน่อยๆ ตั้งเว้าเป็น
สีดาได้อ้วน แล้วก็มันบานเลย แต่ว่าเป็น
ไป ไปเจ้าปะดุบเดียมดุบเดียมดุบดุบ โอ้ย หลานข่อยนี่ เว้าเป็น เว้าเป็นให้ได้หลานน้อยข่อยนี่ ปะดุบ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 อยู่ ถ้าเว้าเป็นจักสิส่ำใด ย่านขี้คร้านเว้านำมันอยู่ ขนาดเว้าบ่เป็นยังชี้หันชี้นี่อยู่ แม่ มี แม่ มี ติ โอ้ย
บ่ได้มีไผจักได้ชื่อ แต่ไอ้ทิดยังบ่ฮู้จัก
ไอ้ทิดยังว่า ชื่อ เจ้าฮู้จักบ่ชื่อป้าจ้อย ป้าจ้อยเหรอ บ่ได้จักได้ชื่อจริงแล้วนะ ข่อยกะ เดี๋ยวเขาก็สิบ่ฮู้คือกันแล้วต่อไป
อ้วนดิ
มีแต่ยายอ้วน ไปสิได้กะ อ้วน บ่ได้ฮ้องกะ คือทางสบายก็มีแต่อ้วน แม่อ้วน แม่อ้วนเบิดบ้าน ถ้าผู้ใด
ราคาเรางามค่ะ
ถ้าผู้ใดมีลูกน้อยก็
งัวมันเข้าบ่เนี่ย
เออ จังพอเนาะ
เอาเฮ้ย แล้วว่าขีดเหรอเฮ้ย
เด้ของธิดาแหละ
เต้นเต้นเต้นเราตกใส่ละเฮ้ย ออกบ่ได้
เราตอกบ่ใช่
เราออกตกเต้น
แม่นบ่
แม่นตุ๊ก
อ๋อ สิพาลูกล้มบัดนี้ บ่ได้ตอก นี่น่ะ <laughs> จอยเนาะลูก โอ้ตาย
คุ้งเพิ่มเฮ้ย
มาคักแท้เลย คือสิเป็นน้ำจั่วๆ แท้ตามนี่เนาะ ตัวอันกิ่งไฟ ตัวกิ่งไฟกิ่งมันนะจอย
มันเป็นเพิ่มเหรอ
มื้อนั้นมื้อนี้ดกเจ้า ผู้อันนี้ก็คักต้นนี้กัน ต้นที่มันเป็นกิ่งไฟกิ่งมันนะ ตัวนี้จะล่นน่ะจอย
ได้คือหอมสวยๆ คือบ่มีหมาก
เขากินบ่ได้จ้ะ
พอกินเด้อ บักสีดาดิ
แม่จอยบุกมักสีดา ใช่
หมากใหญ่อ้วน
เออ มันยังดิบนะ ยังดิบอยู่
หอมกุ้มอยู่
ใช่ดี เนาะวะ แม่จอยแต่ว่าหอมกุ้ม
หอมกุ้มได้ฮะ มันบ่สุกอะ
หอมปุ๊บๆ บ่นะ หอมขี้ไก่ให้ละ เนาะ ใบมะนาวเนาะ แม่ลาบชิ้นเอ้ย บ่มีใบมะนาวเพิ่นว่า ใบมะนาวอะไรเพิ่นเด้อ อันป้าลุงเบิ่งโลด อันเดี๋ยวเพิ่นแม่ลูกเพิ่นสิพากันแตนตอด
คอได้เลยนี่
พอแล้ว
พอแล้ว
เขาสิรับปากหรือบ่รับปากบ่ฮู้
พอแล้ว มันสิดาชุกแล้ว หากกนั่นเนาะ ชุกหล่นเนาะ หอมมันห้วนพุ่นบ่ หากกนั่นชุก
มันอยู่ในถ้ำ
แข็งแท้อ้วน กินก็ได้ กินยันแข้วหลุดนะ
ไปอันนั้น ไปเอามีดตัดเอา ว้า เฮ้ย ขนาดงามอยู่ในขี้ดินมันก็ยังเป็น
เอาจ้ะ
หมากใหญ่เนาะ ตอนนี้เนาะ มันสิได้ฝ่ายบ่ นี่บาด เอาเครือกระห่อนี่บาด นี่เครือกระห่อนี่บาด ใส่นมโต
ตามหากินบ่เห็นเนาะบาด ขี้หมิ่นบ่เฮ้ย
บ่ฮู้แหละ ไปหาเห็ดทั่วทีปไป
เนาะ อันนี้ แขกก็ได้อยู่นี่ ตายแล้วเนาะ เผื่อสิดำหมู่เจ้าแล้วมา
ไปนำผู้เจ้าแล้วมาเอาใจขาดก่อน ผู้เจ้าแล้วก็ไปนำหายากเจ้า เจ้า
ก็ไม่ตามนี่เป็นน้ำอ้วอ้ว
คักเลยเนี่ย คักเลยต้นนี่ งามดี ขอแล้วก็ได้หรอกตำนะ ถ้าอยากนะ แต่เฮาผัดพอได้กินอยู่ หมากหุ่งนะ
สิลาลิ นี่ช่องที่เปิดค่ะ
บ่ ยามล็อกทางเทิงพุ้น ยามล็อกบ่ได้แล้วตัวนี้ ล็อกเราทางเทิง ของกันก็ยังเป็น
อ่ะ เสือ
โดนผู้เจ้าเราสิมาเทื่อนึง เทื่อกับน้องเราได้มาเก็บเอา อันนี้นะ หมากอันนี้นะ หมากพริกนี่
หมากพริกเรางาม
เดี๋ยวต่อไปก็กินหมากหุ่งหน่วยนี้แล้วนี่ อ๋อ หากกสีไข่
ฮะ
กกอันกันกวงแม่นบ่
กกหมากไข่เว้ย ยังงาม
เนี่ยพริกกัน
ไข่อะโท
เอาพริกแล้วเนี่ย เอาไปกินกับส้มนี่ นี่ บายเบิ่งชื่อกระล่น
บายเบิ่งชื่อกระล่น
เห็ดได้ปะนี่
เอาละ เราเคยบอกให้ตัวเอาอยู่
บอกอยู่ จับหมากยมเลยไปตำ
เอาขอให้ตู้ไว้เถอะ
เอาบายเบิ่งชื่อมันหักล่นน่ะ ว้าย ไปละ อยู่เฮือนก็บ่อยู่ซื่อ หาลักชิดอกชิดาเขา ได้พริกพร้อมหน่วยหนึ่งจัก <laughs> ไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ได้ <laughs> สบายดีและสวัสดีเด้อ หลักฐานเนาะ หลักฐานเต็มปากเนอนี่ก็ได้ อุ้ย ถ่ายรูป ถ่ายรูป จุ๊บ จุ๊บ